ดูได้เลย
หนึ่งสองสามพี่น้องเอ้
โอ้
ย
สวยงามสวยงามตัวนี้
ใส่เมื่อกี้นึงครับนี่
<coughs>
โอ้ย
ย้อนหูเลยครับย้อนหู
บ้านอีฟจัดให้ครับ โอ้
โอ้
ปานอยู่ครับ ไปเจ้าบกวันสิตกน้ำได้บัด
ไป
เรียบไป
มาวันนี้ต้อมครัวบ้านนอกก็ จะทำ เมนูอะไรดีเนาะ โอ้ได้ ปลาไหลตัวใหญ่ขนาดเลย
ว่าสิต้มครับต้มเปรส ตัวหนึ่งครับ
ทำอะไรกินดีนะ
ต้มสักตัวหนึ่งผัดสักตัวหนึ่ง
โอ้ มีเมนูแล้วครับวันนี้ รอชมเด้อ พี่น้อง ว่ายีแซ่บขนาดไหน โอ้ตัวใหญ่มากเลยตัวนี้
เวลา
น่าจะประมาณ7 ขีดได้เลยตัวนี้ นี่อีกตัวหนึ่ง ป๊าด พอดีเลยอยากกินอันผัดปลาไหล เดี๋ยวรอ ชม เดี๋ยวตอนนี้ทำปลาไหลก่อนเนาะ มาแล้วพี่น้องที่นี่ ใส่ ปลาไหลละ ลงไปเลยที่นี่ ผัดละ
ต้นไม้ก็ได้ลงกระถางสักทีวะ
เอาแบบ ง่ายๆครัวบ้านนอก เริ่มเดือดแล้วก็รอมัน สุกรอก็จะปรุงรสแล้วที่นี่ <laughs> โอ้เดือดใหญ่แล้วที่นี่ เดี๋ยว เอา ผงชูรส น้ำปลาใส่แล้ว นี่ก็จะใส่ ใบกะเพราละ ใส่ไปเลย เอาใส่นิดเดียวก็พอละ สีน่ากินเนาะ เดี๋ยวรอมันเปื่อยก่อนทีนี้ เสร็จแล้วครับที่นี่ก็ ตักใส่จานละบาดนี้ ไป เสร็จแล้วพี่น้องผัดปลาไหล เดี๋ยว ให้ พันกรอบชิม
เฮ้ย
พันกรอบชิมเลยเนี่ย เป็นยังไง เออ
ต้องเสียไปเลย
เฮ้ย
ไปเลย
นี่แหละ ครัวบ้านนอก
โอ้
เป็นไง
ร้อนด้วย อร่อยอร่อย
โอเคปะ
โอเคโอเค
โอ้ น้ำตาม
เสียบ
เอา อีกคำนะ เอาแบบชัดๆ เอ้ย
ตอนนี้โอ้ย อะไรเงี้ย
โอ้ เอา
มามาครับผม
<laughs> โอ้ยกินมันจะแซ่บแท้ เอาแซ่บคือเก่า ตำถั่ว โอ้ มากินด้วยกันนะพี่น้องเด้อ ผัดปลาไหล จะไปหามาเย็นนี่แหละแต่ว่าตอนใส่ไม่ได้ ไปถ่ายมาให้ดู ลืมเอาโทรศัพท์ไป กล้องก็ลืมเอาไป
นี่เดี๋ยวผมให้
ครับผมมากินด้วยกันเนาะ โอ้ นี่ครับ ต้มปลาไหล ตัวบักเก็บเลย ตัวเดียวเต็ม ถ้วยเลย ต้มเป็นตัวตัวครับสูตรครัวบ้านนอก
ครับ
ปลาไหลตัวนี้5 ขีด ช่างรู้แล้วน้ำหนัก5 ขีด ถือว่าตัวใหญ่มากเลย
ไปสองถ้วยมาได้นี่กัน ขึ้นแบงเลย
เอาพันกรอบลองชิมไหม
บ่เอาอีกแล้ว
เฮ้ยเป็นหนูทดลอง
พันกรอบเป็นโตมันก็บ่ค่อยกล้ากินว่าซั่น
พอดีเลยพอดีเลย
อันนี้พันนิดเพิ่งเคยทำครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
ครับผมเคยกินแต่น้อยครับ พอเฮ็ดให้กิน
เอาพันกรอบลองชิมนะ
กินเลย
นี่ครั้งแรกนะเนี่ย สูตรครัวบ้านนอกไม่มีอะไรใส่เรามีแต่ใบกะเพราใส่
นะครับ
หัวข่าตะไคร้เฉยๆ เอาอันนี้ชิม
พันอีกมัน ต้อง เอาตรงนี้แหล้วเนาะ
หัวเลยบ่
บ่
เขาบอกว่า
เอาช่วงเนื้อเน้นๆจักหน่อยล่ะ
คนทำต้องกินหัวเด้
โอ้ กระดูกมัน
โอ้
โอ้นี่จานห้องบ่นอเอา
นี่
บ่ละ เออใส่เอาใส่กล่องเด้ ไทยทำอยู่
โอ้ตัวใหญ่เลย
โอ้
ตักมาเป็นตอนง่ายๆโพดครับ
เอา ต้องเป่าก่อนเด้ เป็นยังไง
แซ่บครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ น้ำพอดีครับ
โอ้ตัวใหญ่จริงๆมาเด้อพี่น้องกินนี่แหละผัดปลาไหลก็ต้มปลาไหล สูตรครัวบ้านนอกเนาะ
เอามาก่อน
แน่คิดว่าจะกิน
มาละ
มามามาครับกินข้าวด้วยกัน